ตอนนี้เนี่ยโลกของเราเนาะกำลังเผชิญกับไวรัสมลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปอดของเราเนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่ต้องเจอนั่นเองเนาะยิ่งตอนนี้เนี่ยใครที่อาจมีอาการภูมิแพ้เจอฝุ่นเจอมลภาวะต่างๆเยอะนะฮะก็ทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากที่เราจะออกกำลังกายแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อยากจะแนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LC ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากปั๊คกี้ สารสกัดจากใบไทม์สารสกัดจากเห็ดหลินจือนะฮะแล้วก็สารสกัดอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวิธีการทานก็คือให้เพื่อนๆนั้นทานตอนเช้านะฮะหรือว่าตอนเย็นก็ได้พร้อมกับอาหารทันทีหรือว่าอาจจะเป็นหลังอาหารก็ได้นะฮะครั้งละหนึ่งเม็ดนั่นเองนะครับแนะนำเลยสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือบางคนมีอาการภูมิแพ้ไอจามมีน้ำมูกมีอาการหายใจแบบติดติดขัดขัดนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวช่วยในการดีท็อกปอดของเราเนี่ยให้ดีขึ้นและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปอดอีกด้วยนะฮะหรือตอนนี้เนี่ยเราเจอกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะปอดของเราเนี่ยก็ทำงานหนักนั่นเองและตัวนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาได้รับการรับรองจาก จี เอ็ม พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับการรับรองจากอย.ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับซึ่งกระปุกนี้เนี่ยที่ใหม่ซื้อมาก็คือเป็นกระปุกใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบแท็บเล็ตนะฮะก็ตัวแท็บเล็ตหรือว่าขนาดเม็ดของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LC ตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะครับ